ล่องเรืออริยะ สู่พระนิพพาน พระพุทธองค์ตรัส วันนี้เราทุกคนนั้นไปวัดไปทำอะไรกัน ใช่หรือไม่ว่าไปฟังธรรม ไปปฏิบัติตามคำสั่งสอนของตถาคต เราขอถามว่า ในขณะที่เรานั้นไปวัด เราไปด้วยความบริสุทธิ์ใจหรืออย่างไรกัน แล้วในขณะที่เราพาตัวไปวัด ใช่หรือไม่ว่าต้องชำระกายเราให้สะอาดก่อน ต้องนุ่งห่มผ้าเรียบร้อย จะต้องนุ่งขาวห่มขาวใช่หรือไม่ แล้วขอถามว่า เรานั้นไปถึงวัดแล้วได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนอย่างที่เราสวมชุดขาวหรือไม่ ตัวเรายังนุ่งผ้าอย่างเรียบร้อย แต่มือเรานั้นหิ้วอะไรไป แล้วในปิ่นโตนั้นมีอะไร อาหารนั้นมาถวายใคร แล้วในปิ่นโตที่หิ้วไปมีกี่ชีวิต ถ้าหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พวกเธอมาที่นี่แล้ว พวกเธอก็หิ้วปิ่นโตมาคนละหนึ่ง ถามว่าถวายให้กับเรา เราจะรับไว้ไหม ต้องรับเพราะอะไร เพราะว่าพวกเธอนั้นนำมาถวายใช่หรือไม่ ไม่รับได้อย่างไรกัน แต่ละจะให้ฉัน หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวของเรา แต่ในทางกลับกัน เราได้รู้แล้วว่าชีวิตสัตว์นั้นล้วนน่าสงสาร เกิดเป็นสัตว์แล้วยังไม่พอ เรานั้นยังไปเข็นฆ่า เข็นฆ่าแล้วยังไม่พอ ยังนำไปทำอาหาร เพียงแต่ตัวเองกินยังไม่พอ ยังให้ใครอีก แล้วยังนำมาถวายวัดอีกใช่หรือไม่ ขอถามว่าหลังจากที่เรารู้อย่างนี้แล้ว พวกเธอจะยินดีนำเนื้อสัตว์มาถวายตัวตถาคตหรือไม่ ขอถามว่าชีวิตที่เราทำลายไปอยู่ในปิ่นโตนั้น เรานำไปถวายพระ เราได้บุญหรือบาป แล้วเหตุใดเราจึงนำชีวิตเหล่านั้นไปถวายพระล่ะ ใช่หรือไม่ว่า ในขณะที่เราไปวัด เรายังนุ่งผ้าไปอย่างเรียบร้อย แต่เหตุใดเราจึงไม่ถอดเสื้อผ้าสัตว์เหล่านั้นไปถวายพระ นี่แสดงให้เห็นว่าเรายังสำรวมหรือไม่ เราทุกคนเป็นพุทธศาสนิกชน เชื่อฟังคำสั่งสอนของตัวเรา ขอถามง่ายๆว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง ข้อที่1 ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ แปลว่าอะไร ห้ามฆ่าสัตว์ท่องทุกวัน แต่เราก็ฆ่าทุกวัน ใช่หรือไม่ แล้วอย่างนี้เราจะถือว่าเป็นข้อปฏิบัติตามคำสั่งสอนได้อย่างไรกัน เราเพียงแต่ท่องไปเท่านั้นเอง สัตว์เหล่านั้นเกิดมาเพื่อให้เราประทังชีวิตใช่หรือไม่ เพราะเรายังไม่รู้ แต่หลังจากที่เรารู้แล้ว ตถาคตขอบอกว่า สัตว์เหล่านั้นก็มีชีวิต รักตัวเอง ขอถามว่าถ้าวันนี้มีใครมาทำลายชีวิตเรา เราจะยอมหรือไม่ ยอมไหม เพราะเหตุใดเราจึงยังทำลายสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เพียงแต่ทำลาย เรายังนำไปถวายพระอีก พระจะไม่ฉันได้อย่างไรกันใช่หรือไม่ วันนี้เราเป็นพุทธศาสนิกชนจริงหรือไม่ จริงไหม วันนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรคือบุญ อะไรคือบาป วันนี้เราเป็นพุทธศาสนิกชนจริงหรือไม่ จริงไหม วันนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรคือบุญ อะไรคือบาป ศีลข้อที่1ห้ามฆ่าสัตว์ เหตุใดจึงห้ามฆ่าสัตว์ล่ะ เพราะชีวิตใครใครก็รักใช่หรือไม่ วันนี้เรารักชีวิตเราไหม แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาพลัดพรากคนที่เรารู้จักไป เราจะยินยอมไหม แล้วตถาคตขอถามว่าวันนี้พวกเจ้าทุกคนทำลายไปแล้วกี่ชีวิต เหตุใดเรานั้นท่องอยู่ทุกวันว่าห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามฆ่าสัตว์ไปวัด ไปวัดก็ห้ามฆ่าสัตว์ ท่องไปเรื่อยๆ แต่ในมือยังคงถืออะไรไป ถือชีวิตสัตว์ไป เพราะว่าเรานั้นยังไม่รู้ใช่หรือไม่ หรือใครคิดว่าเรานั้นเกิดมาต้องกินเนื้อสัตว์บ้าง หรือเกิดมาแล้วต้องกินเนื้อสัตว์เป็นอย่างนั้นหรือ ขอถามว่าเนื้อสัตว์อร่อยตรงไหน ใครตอบได้บ้าง เราเป็นพุทธศาสนิกชน เชื่อฟังคำสั่งสอนใช่หรือไม่ แล้วตอบตถาคตได้หรือไม่ว่าเนื้อสัตว์อร่อยตรงไหน ถ้าไม่ผ่านการปรุงแต่งจะอร่อยไหม แล้วอร่อยตรงไหน ตรงที่เราเติมเครื่องลงไปใช่หรือไม่ แล้วเหตุใดวันนี้เราจึงยากที่จะหลุดพ้น เพราะว่าเรานั้นยังคงหลงอยู่กับเครื่องอะไร เครื่องประทินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะลาภยศต่างๆ เราก็ยังคงปรุงลงไปอย่างนั้น จึงยากที่จะทำให้ตัวเราหลุดพ้นจากหนทางแห่งการเวียนว่าย ยังคงลุ่มหลงต่อไปเรื่อยๆ และก็ยังคงคิดว่าตัวเรานั้นเกิดมาเพื่อกินเนื้อสัตว์ เรากินเพื่ออยู่หรือว่าอยู่เพื่อกิน ถ้าอยู่เพื่อกินสงสัยจะไม่มีคนอยู่บนโลกนี้แล้ว แม้เนื้อคนคงจะเข้าปากแล้วล่ะ ใช่หรือไม่ วันนี้เหตุเพราะเรานั้นกินเพื่ออยู่ ถูกต้อง แต่วันนี้ที่เรานั้นได้ทานเนื้อเข้าไป ทานเข้าไป เรารู้หรือไม่ว่านั่นคือเรากำลังกินชีวิตหนึ่งเข้าไปแล้ว เรายังไม่รู้แต่วันนี้เมื่อทุกคน มีความเข้าใจรู้แล้วว่าจริงๆคนเรากับชีวิตสัตว์ไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่เพียงร่างกายเท่านั้น ขอถามว่าสัตว์น้อยเหล่านั้นมีจิตวิญญาณหรือไม่มีจิตวิญญาณแต่ว่าเป็นจิตวิญญาณที่มืดมนมากเกินไป ยากที่จะพาตนเองนั้นพบทางสว่างได้ เพราะฉะนั้นจึงได้เกิดกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเพียงแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานที่น่าสงสารแล้วคนเรายังไปทำลายอีกใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นขอถามว่าเราทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนแล้วจริงๆหรืออย่างไรกัน ห้ามฆ่าสัตว์เหตุใดจึงห้ามฆ่าสัตว์ก็เพราะว่าเพื่อปลูกฝังให้เราทุกคนนั้นมีความเมตตากรุณา อย่าลืมว่าสัตว์น้อยเหล่านั้นล้วนเป็นพี่น้องของเราเราท่องอยู่เสมอๆว่าอะไร สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหรันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เราเชื่อแล้วว่าทุกคนเป็นพุทธศาสนิกชนจริงๆท่องได้จริงๆแต่ปฏิบัติได้จริงมีกี่คน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแล้วขอถามว่าเรานั้นได้เบียดเบียนชีวิตสัตว์หรือไม่ เบียดเบียนไปแล้วมากน้อยเท่าไหร่ แล้วเหตุใดเรายังท่องว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเรานั้นไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์เหล่านั้น ขอถามว่าสัตว์เหล่านั้นเป็นสุขอยู่จริงๆหรืออย่างไรกัน สุขตรงไหนล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราท่องไปแล้วขอถามว่าเราใช้เพียงแต่ปากท่องในขณะที่เราท่องนั้นเราปฏิบัติได้ถึงเสี้ยวหนึ่งหรืออย่างไรกัน เพราะฉะนั้นขอให้ศาสนิกชนทุกคนจงอย่าลืมว่าวันนี้เราล้วนเป็นชาวพุทธเราไปวัดกันบ่อยใช่หรือไม่ ขอถามว่าได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสงฆ์แล้วเท่าใด ใช่หรือไม่ว่าถึงเวลาวันพระแล้วเราก็ไปวัดเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าวันนี้เราไปวัดเพื่ออะไร เพื่อแสวงหาความสุขใส่ตัวเพื่อไปค้นพบทางสว่างเพื่อไปฟังพระเทศน์แล้วขอถามว่าฟังแล้วเข้าใจเท่าใดบทพระไตรปิฎกมีตั้งมากมายเราอ่านท่องเรารู้เราปฏิบัติได้กี่ข้อ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่าลืมว่าทุกคนนั้นปฏิบัติจะต้องปฏิบัติให้ดี การมีศีลมีศีลไว้เพื่อทำอะไร มีศีลให้เราปฏิบัติตาม แต่ทุกคนนั้นปฏิบัติตามศีลจริงหรือไม่ ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะฉะนั้นเราทุกคนมีศีลไว้ปฏิบัติ ไว้ชำระล้างกาย ขอถามว่าถ้าเรานั้นมีศีลแล้วเราไม่ปฏิบัติตาม ผลอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราทุกคนเป็นพุทธศาสนิกชนใช่หรือไม่ เหตุใดจึงตอบไม่ได้ล่ะ ขอถามว่าวันนี้เรานั้นไม่ได้ฆ่าสัตว์ เราบาปไหม เรานั้นไม่ฆ่าสัตว์ เราไม่บาปจริงๆหรือ แล้วถ้าเรานั้นไม่ประสงค์จะเอาเนื้อสัตว์คนอื่น เข้ามาจะฆ่าไหม แล้วเหตุใดเขาจึงฆ่า แล้วถ้าเราไม่ประสงค์จะเอาเนื้อสัตว์จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายเนื้อสัตว์เกิดขึ้นหรือไม่ แล้วเหตุใดจึงมีพ่อค้าแม่ค้าเนื้อสัตว์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอบได้ อย่ามัวแต่เข้าข้างตัวเอง วันนี้เราทุกคนนั้นเข้าข้างตนเองว่าเรานั้นไม่ได้เป็นคนฆ่า ขอถามว่าถ้าวันนี้เรานั้นเป็นผู้ร้าย ตำรวจจะจับกี่คน ถ้าไม่มีคนสั่งให้เขาไปฆ่าเขาจะฆ่าไหม แล้วเหตุใดจึงฆ่าล่ะ ใช่หรือไม่ว่ามีคนสั่งให้ไปฆ่า หลังจากที่เราไปฆ่าคนแล้ว ขอถามว่าตำรวจจะจับทั้งหมดกี่คน จับเราคนเดียวหรือไม่ เช่นเดียวกันวันนี้เราบอกว่าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ เพียงแต่ไปซื้อมาเท่านั้น เราไม่บาปใช่อย่างนี้หรือ ถ้าเกิดว่าวันนี้เรานั้นไม่ประสงค์ที่จะทานเนื้อสัตว์ จะมีการฆ่าเกิดขึ้นไหม แล้วเหตุใดเราจึงเข้าข้างตนเองว่าเรานั้นไม่ได้ฆ่าสัตว์ เพราะอะไรล่ะ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายอย่าลืมว่า ถ้าวันนี้เรานั้นไม่ประสงค์ที่จะทานเนื้อสัตว์ ก็จะไม่มีการฆ่าเกิดขึ้น แต่บางคนบอกว่าฆ่าสัตว์เพื่อประทังชีวิต แล้วขอถามว่า ถ้าวันนี้เรานั้นอยู่ดีๆ มีคนใช้ดาบมาแทง ตัวเราจะยอมหรือไม่ ไม่ยอม แล้วขอถามว่าวันนี้เรานั้นได้ยืมมือคนฆ่าไปแล้วกี่ชีวิต แล้วอย่างนี้เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรืออย่างไรกัน คิดคิดดู คิดก่อนตอบ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เราเชื่อว่าทุกคนนั้นปฏิบัติตามคำสอนของเราจริงๆ เราอุตส่าห์มีจิตยินดีมาถึงที่นี่ แต่เหตุใดชาวพุทธทั้งหลายจึงปฏิบัติอย่างนี้ แล้วจะถือว่าเรานั้นเป็นพุทธศาสนิกชนได้อย่างไรกัน อย่าลืมว่าวันนี้เราได้ทำลายไปแล้วกี่ชีวิต อย่าลืมว่าชีวิตที่เรานั้นทำลายไปจะกลับมาหาตัวเราสักวันหนึ่ง จะตอบแทนเราอย่างไรเราก็ไม่รู้ อย่าลืมว่าสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ถ้าว่าเราท่องอย่างนี้เราไม่ปฏิบัติก็ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนฆ่าหรือไม่เป็นคนฆ่า เราผิดหรือไม่ผิด กลับไปคิดเองก็แล้วกัน หาไม่แล้วทุกคนจะหาว่าตัวเราบังคับ เพราะฉะนั้นบาปบุญคุณโทษใครสร้างกรรมใด คนนั้นก็รับกรรมนั้นไป ฉะนี้แหละ